ฮะลืมพูดไปฮะคือเส้นชีวิตแกเป็นเส้นวาสนามันคือว่ามันมันหลายรูปอะฮะแล้วมันมองไม่เหมือนกัน คือมันเป็นเนื่องจากรูปถ่ายอะฮะ บางทีเรามองเส้นเนี่ยเห็นไหมเส้นเนี่ย คือชีวิตแกก็ทะเยอทะยานนะอยากได้บ้านอยากได้รถอยากมีฐานะถีบขึ้นไปเรื่อยๆฮะ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ ก็เส้นชีวิตแกก็มีเส้นทะเยอทะยานนะฮะ ทำไมจะไม่ทะเยอทะยานนะเก็บขยะไม่ทะเยอทะยานนะฮะ ทะเยอทะยานนะฮะ เส้นนี้เขาบอกเส้นพฤหัสบดีเป็นคงเป็นครูเลยรับตำแหน่งสูงฮะอยู่ในมือคนเก็บขยะหมอดูนี่เจ๊งเลยฮะ ดูตามเส้นไม่ได้เลยฮะ เส้นวาสนาขึ้นสูงฮะโอ้โหรวยรวยบ้าเลย เออ <laughs> เก็บขยะ นี่ก็จะเป็นเส้นบางๆก็ตัวนี้ก็เป็นคนร้อนใจฮะมีภารกิจร้อนรน แต่เส้นล่างๆเนี่ยบอกว่าจนละเพราะเส้นวาสนาเนี่ยชน มือหยาบแล้วก็ เส้นใหญ่แล้วก็เส้นวาสนาเนี่ยอยู่ใต้เส้นสมอง คือมันต้องมีหลายองค์ประกอบที่ทำให้เขาเป็นแบบเนี้ย ตามลายมือ เราเราตัดสินใจจาก องค์ประกอบเดียวไม่ได้อะฮะ หรือว่ามันมีหลายองค์ประกอบรวมกันนะเหมือนรถยนต์นะฮะ หมายว่ารถคันนี้ไม่ดีก็เพราะว่ามันมันอาจจะไม่ดีหลายจุดเลยอาจจะทั้งยางรั่วแล้วก็ ประตูพังพวงมาลัยเสีย เออเครื่องยนต์ไม่ดีอ่ะ ตัวถังเสีย เครื่องยนต์ไม่ดีคนขับไม่ดีไม่ดีหมดเลยอะไรเงี้ย เออดูเปิดมือขวา มือขวาแกเส้นหัวใจก็เป็นมาตรฐานนะเป็นเส้นหัวใจ ของคนทั่วไปฮะ เป็นเส้นหัวใจของคนที่เอาเส้นหัวใจเข้าช่องนะ คือหัวใจหมดเปลืองนะ คือทำตามอารมณ์ทำตามจิตใจฮะ ขยันนะ ขยัน แต่แต่รู้สึกว่าขยันไม่ค่อยจริงนะ เส้นอาทิตย์มีฮะ มีชื่อเสียงฮะ ใครบอกมีเส้นนี้รวยฮะ อยู่ในมือคนเก็บขยะ ฮะ ดูให้เต็มตาฮะ เส้นสวยด้วยฮะ สวย เส้นอาทิตย์สวยกว่าของผมด้วย สวยกว่าของผมด้วยฮะ แต่ลอยๆฮะ มีชื่อเสียงลอยๆฮะ หมายถึง มีชื่อเสียงฮะ คนในซอยเนี่ยฮะ รู้จักหมดนะตาเปียกเก็บขยะคือใครฮะ รู้จักหมด แต่แต่รวยไหมฮะ ไม่ ไม่รวยนะฮะ ไม่มีเงินฮะ เส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์เอียงเข้าช่อง ผิดหวังนะฮะ มีชื่อเสียงเกี่ยวกับความผิดหวังนะ ผมอยู่ใกล้ตัวเขาเขาจะพูดประจำอะฮะว่า โอ้จนอย่างงู้นจนอย่างนี้ฮะ ไม่มีตังกินข้าว ฝันขอตังกินข้าวหน่อย เขาจะเล่าว่า ไม่มีจน เพราะว่า โจรปล้นบ้านเนี่ย เออ จะเป็นแบบนี้ เขาจะพูด พรรณนาความโศกเศร้าของเขา เส้นสมองตอนต้นก็จะเป็นเส้นเนี่ย จะเป็นเส้นทะเยอทะยาน ชีวิตก็ทะเยอทะยานกัน มีเส้นอารมณ์ด้วยฮะ ก็จะมีเส้นอารมณ์ขีดขวาง ก็ ก็พอแบบนี้ก็จะเป็นคนทำ ทำไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย เป็นคนเหมือนขยันเหมือนกันนะ เส้นวาสนานี่ก็จะเป็นเส้นวาสนาชนเส้นหัวใจ ฮะ ก็มีการงานที่เป็น ลูกจ้างเขาฮะ ได้เรื่อยๆ นี่ก็ขึ้นเหมือนกัน เส้นหัวใจก็หักลงด้วยฮะ ไม่ได้ว่าหัวใจราบเรียบนะ หัวใจมี มีสิ่งที่มันทำให้ให้ ให้ ให้ ให้ต่ำลงฮะ ตรงนี้ก็จะหักลง แต่ถ้าเป็นคน มีคู่ก็โดนคู่ครองแกล้ง ถ้าเป็นคนไม่มีคู่ไม่มีผัวไม่มีลูกก็โดนสังคมแกล้ง อาจจะอยู่ที่ทำงานแล้วเพื่อนแกล้ง เพื่อนร่วมงานแกล้ง อยู่ที่โรงเรียน นักเรียนก็โดนเขาแกล้งก็มี มันให้ผลอย่างใดอย่างหนึ่ง และนี่นี่ก็จะเป็นเส้นวาสนาที่ที่ชนเส้นสมอง ทั้งสองตำแหน่ง คือเส้นวาสนาที่ชนเส้นสมองหมายถึงว่า คือมันผิดพลาดไงคือสมองมันแก้ไม่ได้อะเหมือนกับเรื่องการใช้เงินเนี่ย คือหาเงินไม่ได้ก็ หาเงินมาเยอะไม่ได้ก็หาไม่ได้ นี่ก็เป็นเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตตอนต้น ชนหมดตัวในโค้ชชีวิตนะการหมดตัวเป็นเรื่องธรรมชาตินะ แต่อยู่ในมือคนรวยก็มี คือเส้นวาสนาหมดตัวในโค้ชชีวิตเนี่ยแต่เขาก็รวย แต่ที่เขาอาจจะมีเส้นเนี้ยเพราะว่าหมุนตังก็มี หรือกิจการที่ทำอาจจะมีปัญหาก็มี เส้นวาสนานี่มาจากเนิน ออกคล้ายๆมาจากเนินจันทร์กึ่งเนินโลก ชนเส้นสมองหมายถึงว่าเป็นคนมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูฮะ แต่การอุปถัมภ์ค้ำชูไปไม่รอดนะฮะคือไปไปแบบไม่มีคนช่วยฮะไปแบบช่วยเราไม่สำเร็จ เขาชนเส้นสมองด้วยก็หมายถึงว่าการ คือเป็นคนมีปัญหาเกี่ยวกับผู้ช่วยคือไม่มีผู้ช่วยที่จะทำให้เขารอด คนนี้ก็มีโชคลาภนะแต่ไปก็หมด หรือมีผู้ช่วยเหลือมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูแต่ไปชนเส้นสมอง คือช่วยไม่รอด คือเส้นวาสนาจากเนินจันทร์นะฮะแต่มาชนเส้นสมองก็จบอ่ะ ก็อาจจะมีการงานมีอะไรบางส่วนที่ได้เงินมาอย่างสบายๆก็ได้ บางครั้งบางคราว แต่ก็หมดไป เส้นวาสนาพวกนี้หมายถึงการอุปถัมภ์นะ ที่มาจากเนินจันทร์พวกนี้ หมายถึงการอุปถัมภ์แต่ชนเส้นสมองหมายถึงว่าการอุปถัมภ์ค้ำชูนั้นหมดนะ หมดสิ้นหรือว่า ไปไม่รอดนะ หรือการอุปถัมภ์ค้ำชูนั้นมีปัญหา จากมือก็เป็นมือหยาบเส้นใหญ่ เส้นสมองก็จะหยาบนะ ก็สมองไม่ค่อยแหลมคมเท่าไหร่ความคิดความอ่าน เหมือนกับไม่ค่อยเฉียบคมฮะเหมือนกับคนไม่ค่อยอ่านหนังสือหรือว่า คนไม่มีโลกทัศน์ที่ ที่ที่ถูกจำกัดด้วยความรู้ เหมือนกับคนจนก็จะพูดเรื่อง หวยไปฮะ เลขนู้นเลขนี้ไป คนรวยก็สติปัญญาเฉียบคมก็จะไปพูดเรื่อง หวยแทนเรื่องเรื่องหุ้นแทน เออ เรื่องราคาทองแพง เรื่องราคาทองแทนเนี่ย เส้นคุ้มกันตรงนี้ก็เกิดขึ้นตอนต้นเป็นเส้นสั้นๆตอนก่อนก็มีผู้เลี้ยงดูฮะตอนเด็กแต่ก็คงช่วยไม่ได้เยอะเพราะว่าเป็นเส้นสั้นๆสุดท้ายก็ต้องมาหากันเอง เส้นชีวิตหยาบฮะเส้นชีวิตไม่ค่อยมีเส้นอื่นๆมาประกบฮะ ฮะ มืออย่างเราดูมือเนี่ยเราเห็นมือแบบคนมือแบบนี้มาดูเนี่ยไม่ต้องเห็นหน้าแล้วฮะ เห็นมือเส้นหยาบๆแบบนี้ฮะเส้นใหญ่ๆแบบนี้ เพราะว่าตีกินขนมเชื่อได้นะว่าอาจจะเป็นกรรมกรเป็นวิถีชีวิตที่ ที่ยากลำบากก็ได้ ยากลำบากไว้ก่อน โดย โดยโดยดูเส้นเนี่ยถ้าดูตามเส้นเนี่ยถ้าเป็น โดยไม่คำนึงถึง ฝาไม่ถึงคำนึงถึง ขนาดของเส้นหรือว่าลายหนังมือที่หยาบพวกเนี้ยก็จะตกมาตาย นี่ก็จะเป็นเส้น ชีวิตที่ออกจากหลักฐานนะ เส้นชีวิตก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ ตรงนี้ก็จะเป็นออกจากหลักทรัพย์นะ แต่ตรงนี้ก็จะเหมือนกับเส้นเส้นที่ว่าเข้ามาเข้ามาเป็นเส้นเหมือนกับสังคมเป็น เพื่อนเป็นฝูงเข้ามา ตรงนี้ก็ไม่น่าจะใช่เส้นคู่ฮะ ก็จบ มือ มือขวาไว้เท่านี้ เป็นลายมือคนเก็บขยะ ไม่ได้เก็บขยะแบบ ชั่งกิโลขายเท่าไหร่นะเป็นแบบเหมือนกับ รับขยะจากบ้านนู่นบ้านนี้มาทิ้งทำงานเล็กๆน้อยๆอะไรพวกเนี้ย ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วแกทำอะไรเป็นเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้อะ แล้วก็ แกมีทรัพย์สินเงินทองอะไรไม่ได้อะ ขนาดแกมีจักรยานแก คันละไม่ถึงพันที่ว่าเป็นจักรยาน มือสองรับของโจรมาขี่แกยังทำหายบ่อยๆเลยผมก็ไม่เข้าใจ เออ ก็จบมือฝาไว้ฮะ เอาไว้เป็นเอาไว้ดูเล่นๆ